ครูสลาเป็นศิลปินแห่งชาติ ส่วนครูนิวของน้องต้นข้าว เป็นครูผู้สอนดีเด่น เพราะมีผลงานเข้าตากรรมการ แต่ครูตลับบ้านริมตลิ่ง ไม่มีเหรียญตราใดๆ จึงขอแรงเชียร์แรงใจ จากคนลูกทุ่งสกตีดครับพี่น้อง ตัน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  ตัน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  ตัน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  ตันตันตะดีดาดีดันตะดาดา ครูตลับใจดีไม่ชอบเขียนตีรักเด็กทุกคน เป็นครูประถมจนจนไม่เบื่อไม่บ่นพ่อพิมพ์น้ำดี ตอนการเขียนการอ่านแบบบูรณาการละหน้าบานทางปี ตอนด้วยน้ำใจไมตรีชาวประชาชีแฮปปี้คุณครู ครูตลับบ้านริมตลิ่งตอนตลกเหมือนใน ตลาดครูตลับตอนเรื่องตลาดตอนตลกหัวเราะตลอดครูตลับตอนเรื่องตลก คำตลอดหัวเราะตาลา